คนงานแค่เผลอเหยียบค้อนเข้า ไม่คิดว่าค้อนจะถลายลงมาตามหลังคา จังหวะที่ตกลงมาพอดีกับที่ทำให้ป้ายโฆษณาผุๆหักลงมา คนที่เดินผ่านไปมายังไม่ทันรู้ตัวถึงอันตราย ก็โดนภัยพิบัติจากฟากฟ้าหล่นลงมาตัดหูไปแล้ว อย่างไรก็ตามเรื่องที่แปลกยิ่งกว่านั้น ก็กำลังเกิดขึ้นที่อีกฟากหนึ่งของเมือง คนงานกำลังออกแรงลากฝาท่อไปข้างหน้า แต่กลับไปชนเข้ากับก้อนอิฐที่กันล้อโดยไม่ได้ตั้งใจ รถบรรทุกน้ำมันที่ไม่มีอะไรกั้นเริ่มไหลถอยหลัง และเวลานั้นตรงกับหกนาฬิกาหกนาทีหกวินาทีพอดี รถบรรทุกไหลลงเนินถอยหลังไปเรื่อยๆ ชนเข้ากับรถหรูของท่านทูตสหรัฐพอดี รถบรรทุกก็แตกกระจายในทันที น้ำมันจำนวนมากไหลทะลักเข้าไปในรถของท่านทูต ในจังหวะนั้น คนไร้บ้านคนหนึ่งเดินผ่านมาแล้วโยนก้นบุหรี่ทิ้งไปโดยบังเอิญ ทันใดนั้นทั้งถนนก็ถูกไฟไหม้ลุกลาม และอุบัติเหตุที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องบังเอิญนี้ กลับกลายเป็นว่าถูกวางแผนโดยปีศาจตนหนึ่ง และปีศาจตนนั้นก็คือเด็กชายผู้ดูไร้เดียงสาคนนี้ เด็กชายที่ตั้งแต่เด็กไม่เคยร้องไห้ไม่เคยงอแงพูดน้อย และไม่เคยป่วยเป็นโรคอะไรเลย เด็กคนอื่นๆในวัยเดียวกันต่างมองว่าเขาเป็นตัวประหลาด ต่างก็หลีกหนีเขา แม้กระทั่งลิงในสวนสัตว์เมื่อเห็นเขา ก็เหมือนเห็นยมทูต บางตัวยังดุร้ายและทำร้ายเขา แต่เด็กชายก็ยังคงมองดูทุกอย่างอย่างไม่สะทกสะท้าน เด็กชายเกิดวันที่หกเดือนหกเวลาหก โมง ในวันที่เขาเกิด อุกกาบาต เอ แอล สามลูกได้ฉีกผ่านท้องฟ้าและตกลงสู่พื้นโลก ปรากฏการณ์แปลกประหลาดนี้ถูกทำนายไว้ในพระคัมภีร์ เพราะอุกกาบาตสามดวงนี้เป็นสัญลักษณ์ของความชั่วร้าย นั่นหมายความว่าปีศาจได้ลงมาสู่โลกแล้ว มนุษยชาติจะต้องเผชิญกับหายนะอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และในเวลาเดียวกันนั้น ลูกชายของนักการทูตนามว่านิกก็บังเอิญเกิดในวันนี้ แต่ทารกน้อยเสียชีวิตลงหลังคลอดไม่นาน ส่วนภรรยาของเขาก็ได้รับบาดเจ็บที่มดลูกทำให้ไม่สามารถมีบุตรได้อีก นิกเสียใจอย่างสุดซึ้งเมื่อได้ยินข่าวร้าย ในตอนนั้นคุณพ่อได้พาเขาไปยังห้องคลอดอีกห้องหนึ่ง และบอกว่ามีเด็กผู้ชายคนหนึ่งเกิดพร้อมกับลูกชายของเขา และแม่ของเด็กคนนั้นก็เสียชีวิตจากการคลอดยากเช่นกัน เนื่องจากไม่มีญาติคนอื่นเหลืออยู่ เด็กที่เพิ่งเกิดจึงกลายเป็นเด็กกำพร้า คุณพ่อคิดว่านี่คือพระประสงค์ของพระเจ้า นิกคิดอย่างรอบคอบ เพื่อไม่ให้ภรรยาเสียใจ เขาจึงรับเด็กชายคนนั้นมาเลี้ยงดูอย่างเงียบๆ และตัดสินใจปิดบังภรรยา ด้วยความรักและการดูแลเอาใจใส่ของทั้งสองสามีภรรยา เด็กชายที่เติบโตขึ้นอย่างแข็งแรงและปลอดภัย ใครจะว่าเขาคือปีศาจที่มาจากนรก อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในตอนแรกเป็นฝีมือของเขา เนื่องจากหัวหน้าสถานทูตเสียชีวิตไปแล้ว นิกได้รับตำแหน่งต่อจากเขาโดยปริยาย ช่วงหลายปีที่ผ่านมาอาชีพของนิกราบรื่นมาก อย่างไรก็ตามในวันเกิดปีที่หกของทิม อุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดได้ทำลายความสงบสุขนั้น ทุกคนกำลังมีความสุขกับการฉลองวันเกิดของทิม แต่จู่ๆก็มีหมาดำตัวใหญ่ปรากฏตัวขึ้นในระยะไกล พี่เลี้ยงมองมันเพียงแวบเดียว แล้วก็ปีนขึ้นไปบนหลังคาทันที และรัดเชือกแน่นรอบคอ ปากยังคงเรียกชื่อทิม ทั้งหมดนี้เพื่อคุณทิม ทั้งหมดนี้เพื่อคุณ พูดจบคนรับใช้ก็กระโดดลงไป ทุกคนต่างตกใจกับภาพที่น่าสยดสยองนี้ สถานที่เกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายในทันที นักข่าวที่รับผิดชอบในการบันทึกงานเลี้ยง รีบหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายภาพในช่วงขณะนั้นทันที นิกตั้งสติได้อย่างรวดเร็วแล้ว รีบพาลูกชายออกจากฝูงชน อุ้มลูกชายที่กำลังตกใจกลัวขึ้นมา ไม่รู้เลยว่าในใจของทิมไม่ได้หวาดกลัวเลย มองไปที่หมาดำตัวใหญ่ที่อยู่ไม่ไกล เด็กชายถึงกับยกมือเล็กๆโบกทักทาย ดูเหมือนว่าระหว่างทั้งสองจะมีความเชื่อมโยงกันบางอย่าง เช้าวันรุ่งขึ้นหน้าสถานทูต เจ็ดสิบสี่ ถูกนักข่าวรุมล้อมอย่างแน่นขนัด นักข่าวถามนิกเกี่ยวกับความตายของแม่บ้านไม่หยุด นิกรู้สึกเสียใจและไม่อยากจะสนใจ แต่นักข่าวยังคงตามตื้อไม่เลิก ด้วยความตื่นตระหนกนิกเผลอไปชนนักข่าวคนหนึ่ง กล้องของนักข่าวคนนั้นก็ตกแตกโดยไม่ได้ตั้งใจ นิกตั้งใจจะจ่ายเงินชดเชยให้จบเรื่อง แต่นักข่าวคนนั้นกลับมีแผนการบางอย่าง ได้แลกเปลี่ยนความสำเร็จเป็นโอกาสสัมภาษณ์ส่วนตัวกับนิก นิกเพิ่งก้าวเข้าไปในสถานทูต เพื่อนร่วมงานก็แจ้งเขาว่ามีบาหลวงรอเขามานานแล้ว นิกเพิ่งเดินเข้าไป บาหลวงก็พูดขึ้นมาทันทีว่า ลูกชายของนิกคือร่างทรงของปีศาจ และบอกว่าอุบัติเหตุแปลกๆเหล่านั้นล้วนเกิดจากทิม เมื่อได้ยินคำพูดเพ้อเจ้อเหล่านี้ นิกผู้ที่ไม่เชื่อในพระเจ้าไม่เชื่อเลยแม้แต่น้อย เขาคิดว่าอีกฝ่ายเป็นแค่คนหลอกลวง พูดจบก็หันหลังเดินจากไป ไม่นึกเลยว่าบาหลวงจะพูดความจริงออกมา ผมอยู่ที่โรงพยาบาลตอนนั้นครับ คุณนิก ในคืนที่ลูกชายของคุณเกิด เรื่องนี้ทำให้นิคอดรู้สึกเครียดไม่ได้ ผมจึงต้องกลับไป ฉันอยากรู้ว่าเขาเล่นทีโออะไรกันแน่ บาหลวงบอกว่าเขาเห็นตอนที่ทิมเกิด เขาไม่ใช่คนธรรมดา แต่เกิดมาจากหมาป่า นิกยิ่งฟังยิ่งรู้สึกเหลวไหล จึงเรียกรปภให้ลากบาหลวงออกไป แต่ช่างภาพคนนั้นกลับถ่ายภาพเหตุการณ์นี้ได้ เมื่อช่างภาพกลับบ้านไปแต่งรูป เขาประหลาดใจอย่างมากเมื่อสังเกตเห็น แสงสีขาวประหลาดที่อยู่เหนือศีรษะของบาหลวง ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นความผิดพลาดของกล้อง เขาจึงรีบตรวจสอบภาพถ่ายอื่นๆ ทันที แต่ก็ไม่ต่างกัน เหนือศีรษะของบาหลวงยังคงมีแสงสว่างจ้าอยู่ ในขณะเดียวกันนิกก็กลับถึงบ้านด้วยความรู้สึกหนักอึ้ง คำพูดของบาหลวงยังคงก้องอยู่ในหูของเขา แต่ตอนนี้มีเรื่องเร่งด่วนกว่า คือแม่บ้านเพิ่งฆ่าตัวตาย ตอนนี้ครอบครัวของผมต้องการแม่บ้านมาดูแลทีมมาก บังเอิญมาก ตอนนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งมาสมัครงาน ผมกับภรรยาไม่ต้องคิดเลย ก็ตกลงทันที หลังจากนั้นผมกับภรรยาพาทีมไปโบสถ์เพื่อสวดมนต์ ไม่น่าเชื่อเลยว่าทีมตัวน้อยจะมีสีหน้าเศร้าหมองขนาดนี้ เมื่อใกล้จะถึงโบสถ์ ทีมก็เริ่มมีอาการตึงเครียดขึ้นมาทันที แม่ของเขาคิดว่าลูกชายคงจะตัวร้อน แต่หลังจากนั้นไม่นานทีมก็คลุ้มคลั่งและควบคุมตัวเองไม่อยู่จึงคว้าตัวแม่เอาไว้ นิกตกใจกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนี้มาก เขาจึงรีบส่งสัญญาณให้คนขับรถกลับรถทันที จนกระทั่งรถขับออกห่างจากโบสถ์ หลังจากใจเย็นลงได้แล้ว ทิมก็กลับบ้าน ยิ่งคิดภรรยาของเขาก็ยิ่งรู้สึกไม่สบายใจ และได้บอกนิกเกี่ยวกับสิ่งที่เธอเป็นกังวล เด็กคนอื่นๆก็ต้องมีเจ็บป่วยกันบ้าง แต่ทิมไม่เคยป่วยเลย เธอรู้สึกไม่สบายใจ เมื่อเห็นภรรยามีสีหน้ากังวล นิกได้แต่ปลอบเธอว่าอย่าคิดมาก อย่างไรก็ตามในคืนนั้นเอง ภรรยาของเขาก็ฝันประหลาด เธอฝันว่าตัวเองนอนอยู่ในอ่างอาบน้ำ ข้อมือถูกกรีด และตรงหน้าก็คือลูกชายตัวน้อยของเธอ ผู้หญิงคนนั้นสะดุ้งตื่นจากฝันร้าย และในขณะเดียวกัน นิกมาที่ห้องของทิม เขาต้องการปลอบทิม เพราะเด็กชายตกใจกลัวในตอนกลางวัน อย่างไรก็ตามจู่ๆก็มีสุนัขสีดำตัวใหญ่ ปรากฏตัวขึ้นในห้อง แยกเขี้ยวจ้องมองนิกอย่างดุร้าย เมื่อเห็นดังนั้นนิกจึงไม่กล้าทำอะไรโดยไม่คิด โชคดีที่พี่เลี้ยงเด็กมาถึงทันเวลาพอดี และตะโกนใส่สุนัขสีดำตัวใหญ่ พี่เลี้ยงเด็กรีบอธิบาย ปรากฏว่าตอนกลางวันที่เธอพาทิมออกไปข้างนอก เจอกับหมาดำจรจัดตัวนี้ เพราะว่าทิมชอบมันมาก เลยแอบเอามันกลับมาบ้าน เมื่อได้ยินดังนั้นนิกก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ พอกลับมาที่ห้อง เขาก็เห็นภรรยานั่งซึมอยู่บนเตียง เหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นติดต่อกัน ทำให้เธออดสงสัยไม่ได้ ฉันจะคลอดลูกที่ผิดปกติไหมนะ แต่นิกก็ยังคิดว่าภรรยาของเขากังวลมากเกินไป วันรุ่งขึ้นบาทหลวงก็มาหานิก อีก ขอให้เขาไปพบที่ใต้สะพานข้างๆโบสถ์ ท่านบอกกับนิกว่าภรรยาของเขากำลังตกอยู่ในอันตราย ถ้าเขาไม่ไปเธออาจถึงแก่ชีวิตได้ พูดจบบาทหลวงก็จากไป ตอนที่เขากำลังจะไปก็ถูกนักข่าวถ่ายรูปอีก นิกไปถึงสถานที่นัดหมายอย่างรวดเร็ว บาทหลวงเข้าเรื่องทันที ท่านบอกว่าภรรยาของนิกตั้งครรภ์ และตอนนี้ทีมปีศาจร้าย จะไม่ยอมให้ใครมาทำลายแผนการของมัน ดังนั้นมันจะหาวิธีฆ่าภรรยาของนิก และลูกในท้องของเธอ หลังจากได้รับมรดกทั้งหมดของนิก มันจะฆ่านิกด้วย และทางออกเดียว คือนิกต้องไปหาบาทหลวงที่โรม ท่านจะบอกวิธีจัดการกับปีศาจตัวนี้ แต่นี่ทำให้นิกโกรธมาก เขาไม่เชื่อเรื่องไร้สาระของบาทหลวงเลย ฟังฉันนะ ฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นใครต้องการอะไร แต่ได้โปรดอยู่ห่างจากครอบครัวของฉัน ฉันไม่อยากให้คุณมาหาฉันอีก พูดจบนิกก็เดินจากไป ทันทีที่นิกเดินจากไป บนท้องฟ้าก็มีฟ้าร้องฟ้าผ่า บาทหลวงก็พลันตระหนักได้ว่า ปีศาจจากนรกกำลังจะมาลงโทษเขา เขาผู้ขี้ขลาดไม่สนใจพายุฝนที่กำลังโหมกระหน่ำ ก็วิ่งหน้าตั้งตรงไปยังโบสถ์ แต่ปรากฏว่าประตูใหญ่ของโบสถ์ถูกล็อก ด้วยความสิ้นหวังเขาจึงทุบประตูไม่หยุด วินาทีต่อมาสายฟ้าก็ผ่าลงมาที่เสาฟ้าผ่าบนหลังคา ทางด้านนิกพอเขากลับถึงบ้าน ภรรยาของเขาก็บอกข่าวใหญ่ให้เขาฟัง เธอบอกว่าเธอท้อง นิกยังไม่ทันได้ตั้งตัว แล้วภรรยาผมก็เปลี่ยนใจบอกว่าเธอจะเอาเด็กคนนี้ออก พูดจบเธอก็เดินกลับเข้าห้องไปอย่างเย็นชา ผมกำลังจะถามให้ชัดเจน ก็เห็นข่าวบาทหลวงประสบอุบัติเหตุ เรื่องนี้ทำให้ผมตกตะลึง หรือว่าทิมจะเป็นลูกของปีศาจจริงๆ แต่มันก็ทำให้ผมอยากมีลูกของตัวเอง หลังจากนั้นผมก็ไปโรงพยาบาล และบอกกับหมอว่าผมจะไม่เซ็นยินยอมให้ผ่าตัดเด็ดขาด เพราะผมต้องการลูกแท้ๆ ทันทีที่พูดจบ ที่บ้านทิมเล่นสเก็ตบอร์ด ด้วยความเร็วสามร้อยหลาต่อวินาที พุ่งชนแม่ที่กำลังรดน้ำต้นไม้ ทิมมองทุกอย่างด้วยความเฉยเมย และภรรยาผมก็เป็นอัมพาตครึ่งซีก ลูกในท้องก็รักษาไว้ไม่ได้ มองภรรยานอนอยู่บนเตียงคนไข้ ดวงตาของนิกนั้นเต็มไปด้วยความสงสาร ตอนนี้ภรรยาของเขากำลังพึมพำ นิกโน้มหูเข้าไปใกล้ๆ อะไรนะ อย่าให้มันฆ่าฉัน เมื่อได้ยินดังนั้นนิกก็รีบกลับบ้านทันที เขาต้องการยืนยันว่าทิมเป็นลูกของซาตานหรือไม่ อย่างไรก็ตามเขาเพิ่งขึ้นไปชั้นบน ก็ถูกสุนัขสีดำดุร้ายขวางไว้ที่หน้าประตู ทันใดนั้นก็มีโทรศัพท์เข้ามา เป็นนักข่าวคนเดิมนั่นเอง เขาบอกว่ามีเรื่องด่วนที่จะแจ้งให้นิกรับทราบ นิกจึงต้องไปที่บ้านของนักข่าวก่อน นักข่าวได้นำรูปถ่ายในงานวันเกิดของทิมออกมา และเปิดเผยสิ่งที่เขาค้นพบ เขาชี้ให้เห็นวงแหวนแสงที่คอของพี่เลี้ยงเด็ก พี่เลี้ยงเด็กคนนั้นเสียชีวิตจากการกระโดดตึกฆ่าตัวตาย และในรูปของบาทหลวง ก็ปรากฏเสาแสงประหลาดนี้เช่นกัน ตอนนี้เขาก็ถูกแทงจนเสียชีวิต นักข่าวสันนิษฐานว่าแสงที่สว่างจ้านี้คือลางบอกเหตุถึงความตาย เพื่อพิสูจน์ทุกสิ่งเหล่านี้ ทั้งสองคนยิ่งสืบสวน ลึกลงไปอีก พวกเขาไปที่บ้านของคุณพ่อ และพบว่าบนผนังเต็มไปด้วยคัมภีร์ไบเบิล แม้กระทั่งมีไม้กางเขนวางอยู่เต็มไปหมด ดูเหมือนจะใช้ป้องกันการโจมตีของปีศาจ ตอนนั้นนักข่าวก็พบสมุดบันทึกของคุณพ่อ ในนั้นบันทึกวันเกิดของทิมไว้อย่างละเอียด และข่าวเกี่ยวกับพายุลูกเห็บในวันนั้น แม้แต่การเดินทางของครอบครัวนิกก็ถูกบันทึกไว้อย่างละเอียด ตอนนี้นักข่าวได้ยื่นรูปถ่ายให้นิกดู ปรากฏว่าตอนที่เขากำลังถ่ายรูป บังเอิญถ่ายติดเงาสะท้อนของตัวเองในกระจกด้วย ซึ่งในนั้นก็มีแสงสว่างจ้าปรากฏขึ้น เพื่อไขความกระจ่าง ทั้งสองจึงตัดสินใจออกไปตามหา บาทหลวงในสมัยนั้นได้แนะนำให้พวกเขารับเลี้ยงทิม แต่เมื่อทั้งสองไปถึงโรงพยาบาลในปีนั้น ก็พบว่าที่นี่ได้เปลี่ยนแปลงไปทั้งหมด หลังจากสอบถามพวกเขาจึงได้รู้ว่า ไม่นานหลังจากที่ทิมเกิด ที่นี่ถูกไฟไหม้ครั้งใหญ่โดยไม่ทราบสาเหตุ และมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ตอนนี้ที่นี่คือโรงพยาบาลที่ได้รับการปรับปรุงใหม่แล้ว และบาทหลวงในอดีตก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ในตอนนั้นพวกเขาพบแม่ชีอยู่ไม่ไกล ดังนั้นพวกเขาจึงเข้าไปถาม พวกเขาประสบความสำเร็จในการตามหาบาทหลวง ในที่สุดพวกเขาก็พบกับบาทหลวงคนเดิม บนเกาะที่ห่างไกลผู้คน นิกต้องการถามเขาเกี่ยวกับที่มาของทิม แต่ตอนนี้เขาถูกไฟไหม้จนร่างกายเสียโฉม ถึงขั้นพูดไม่ออก แต่นิกจะยอมแพ้ง่ายๆอย่างนั้นหรือ เขายังคงคาดคั้นถามหาพ่อของทิม และที่ฝังศพลูกแท้ๆของเขา มาถึงขั้นนี้บาทหลวงก็ไม่ปิดบังความจริงอีกต่อไป ท่านพยายามอดทนต่อความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส มือสั่นเขียนที่อยู่ลงบนกระดาษ พวกเขาทั้งสองคนตามที่อยู่มาที่นี่ ไม่คิดเลยว่าที่นี่จะเป็นสุสาน หลังจากใช้ไฟฉายส่องหาอยู่พักหนึ่ง นักข่าวก็พบหลุมศพหนึ่ง บนนั้นสลักวันที่หกเดือนหกหกปีที่แล้ว แม่และลูกถูกฝังอยู่ที่นี่ พวกเขาทั้งสองพยายามดันฝาโลง ภาพที่เห็นข้างในทำให้พวกเขาตกตะลึง ข้างใต้เป็นโครงกระดูกหมาป่าอีกแล้ว เหมือนที่บาทหลวงคนก่อนบอกไว้เลย นิกไม่อยากจะเชื่อ รีบเปิดโลงศพอีกอัน ข้างในเป็นร่างของเด็กทารก นิกรู้ทันทีว่านั่นคือลูกชายที่ตายไปของเขา และในเวลาเดียวกัน ในอีกเหตุการณ์หนึ่งคนรับใช้พาทิมไปโรงพยาบาล ในนามของการมาเยี่ยม หลอนแอบเข้าไปในห้องพักผู้ป่วยของภรรยาของนิกได้สำเร็จ ในตอนนั้นคนรับใช้ก็หยิบเข็มฉีดยาที่มีพิษออกมา และแทงเข้าไปในสายน้ำเกลือของภรรยาเขาโดยตรง เมื่อรู้ตัวว่ากำลังจะถูกฆ่า แต่ถูกมัดไว้กับเตียงเธอทำอะไรไม่ได้เลย ในที่สุดเธอก็ไม่สามารถหนีพ้นโชคชะตาได้ ในที่แห่งหนึ่งนิกได้รับข่าวการเสียชีวิตของภรรยา ทั้งเสียใจและแค้นใจ ดูเหมือนทิมจะเป็นลูกของปีศาจจริงๆ ตอนนี้ยังมาฆ่าภรรยาของผมอีก ดังนั้นพวกเขาจึงรีบเร่งเดินทางทั้งวันทั้งคืน ไม่หยุดพักแม้แต่น้อย เพื่อตามหาบาทหลวงที่บาทหลวงประจำโบสถ์ได้บอกไว้ ดูเหมือนบาทหลวงท่านนั้นจะรู้จุดประสงค์ของพวกเขาล่วงหน้า เขาหยิบเครื่องรางของขลังออกมาจำนวนหนึ่ง และบอกว่าอยากจะฆ่าปีศาจ ถ้าอยากฆ่ามันต้องพามันไปที่โบสถ์ แล้วใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แทงที่อกของมัน พอได้ยินว่าต้องแทงทิมให้ตาย นิกก็ลังเล เรากำลังพูดถึงเด็กคนหนึ่ง เด็กผู้ชายที่ฉันเลี้ยงดูมาเหมือนลูกชายของฉัน มันไม่ใช่ลูกชายของคุณแต่มันเป็นสัตว์ร้าย มันคือร่างทรงของปีศาจอย่าลืมสิ ถ้าฉันผิดหลักไม่มีทาง ฉันจะแน่ใจได้ยังไง พระเจ้าฉันบอกนายแล้ว มันมีปาน เลขหกเรียงกัน ในพระคัมภีร์บอกไว้สาวกของซาตานทุกคนมี ไม่มันไม่มีหรอกต้องมีสิ ฉันอาบน้ำให้มันผิวหนังทุกตารางนิ้วฉันรู้ดี มันไม่มีรอยสัก ถ้าไม่เห็นแน่นอนว่าต้องอยู่ใต้ผม โกนผมมันออกสิพวกนายจะเห็นตัวเลข แล้วพี่เลี้ยงคนนั้นคือใคร หล่อนเป็นคนทรยศหล่อนต้องตายก่อน ถ้าหล่อนซัก ไม่ ไม่ พระเจ้าพวกคุณบ้ากันไปหมดแล้ว นิกไม่ต้องการเผชิญหน้ากับความจริงจึงหันหลังวิ่งหนีไป เพื่อหยุดยั้งโศกนาฏกรรมไม่ให้เกิดขึ้น นักข่าวตัดสินใจคว้าอาวุธศักดิ์สิทธิ์และรีบวิ่งตามนิกไปทันที แต่เมื่อคิดถึงการต้องฆ่าเด็กที่เขาเลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็ก นิกรู้สึกว่ามันไร้สาระสิ้นดี เขาโยนอาวุธศักดิ์สิทธิ์ทิ้งไปด้วยความโกรธ แต่เมื่อนักข่าวรีบเก็บอาวุธวิเศษขึ้นมา ค้อนก็ตกลงมาจากฟ้าทุบลงบนท่อเหล็กจนหัก นักข่าวก็เลยตายอย่างน่าอนาถความตายของนักข่าวทำให้นิกนึกขึ้นได้ ลูกชายที่เขาเลี้ยงดูมาหลายปี อาจจะเป็นปีศาจที่ช่วยไม่ได้แล้วจริงๆ ตัวฉันเองในอดีตที่ก่อบาป ตอนนี้ฉันต้องลงมือจัดการเขาด้วยตัวเอง มันแอบย่องกลับบ้านในความมืด ก่อนที่ฉันจะฆ่าปีศาจตนนั้น ฉันต้องยืนยันบางอย่างก่อน นั่นคือการตรวจสอบว่าทิมมีตราปีศาจอยู่บนตัวเขาจริงหรือไม่ อย่างไรก็ตามสุนัขสีดำมีประสาทรับกลิ่นที่ไวมาก มันปกป้องเจ้าของและรีบไล่กัดทันที โชคดีที่นิกนั้นใช้ประโยชน์จากความคุ้นเคยกับภูมิประเทศ เพื่อที่จะกำจัดหมาดำให้สำเร็จ เขาถือกรรไกรไปที่ห้องของทิม และตัดผมของเด็กชายเล็กน้อย ปรากฏว่าบนหนังศีรษะของเด็กชายมีเลขหกสามตัว และนั่นคือสัญลักษณ์ของปีศาจ ในขณะที่นิกกำลังจะกำจัดทิม พี่เลี้ยงเด็กก็เข้ามาสวมกอดเขาจากด้านหลัง นิกใช้ประโยชน์จากความได้เปรียบทางด้านร่างกาย เพื่อหลบหนีจากการควบคุมของพี่เลี้ยงเด็ก เขาอุ้มทิมวิ่งไปที่รถ และขับตรงไปที่โบสถ์ พี่เลี้ยงเด็กวิ่งออกมาขวางรถ แต่ก็เหมือนตั๊กแตนขว้างรถ นิกขับรถอย่างรวดเร็ว ตำรวจจราจรบนถนนก็สังเกตเห็นเหตุการณ์ผิดปกตินี้ เสียงไซเรนดังไล่ตามมาเป็นขบวน นิกไปที่โบสถ์ทันที อุ้มทิมพุ่งเข้าไปข้างใน วางทิมลงบนพื้น กำลังจะใช้อาวุธศักดิ์สิทธิ์กำจัดปีศาจ ก็มีลำแสงอินฟราเรดจำนวนมากเล็งมาที่เขา ตำรวจจำนวนมากล้อมเขาไว้ ไม่พูดพร่ำทำเพลงยิงเขาตาย ในที่สุดรัฐสภาก็ได้จัดงานศพอย่างสมเกียรติให้กับนิก และทิมก็ปรากฏตัวข้างท่านประธานาธิบดี มันก็จะลงมือทำขั้นตอนต่อไปในแผนการสังหารของมัน